สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็วันนี้นะคะเราจะมาทำนายดวงล่วงหน้านะคะ ก็อันสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ดูคลิปดวงของชาวราศีมีนในเดือนพฤษภาคมสามารถเข้าดูย้อนหลังได้ ไปที่ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์ แล้วไปที่ Playlist แล้วก็เลื่อนลงไปดูตรงที่ดวง 12 ราศีประจำเดือนพฤษภาคม 2564 คลิปนี้นะคะจะเป็นคำทำนายดวงของชาวราศีมีนกับชาวลัคนามีนในเดือนมิถุนายน 2564 คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 มีนาคมจนถึงวันที่ 15 เมษายนของทุกปี ตั้งแต่ 16 มีนาจนถึง 15 เมษายน ในส่วนของลัคนาต้องใช้โปรแกรมโหราศาสตร์ไทย หรือโปรแกรมดูดวงไทย หรือเข้าผ่านเว็บไซต์พยากรณ์ เข้าผ่านเว็บไซต์ที่มีโปรแกรมผูกดวงนะคะ ในส่วนของลัคนาต้องใช้เวลาเกิด ที่ถูกต้องค่ะ เราจะมาเปิดดวงของท่านนะคะ ด้วยไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ ออราเคิล ก็จะมาดูไพ่ทาโร่กันก่อนนะคะ ชาวราศีมีน ชาวราศีมีนกับชาวลัคนามีนเนี่ย ในตำแหน่งการงานน่ะได้ไพ่ ก็คือว่าชาวราศีมีนกับชาวลัคนามีนเนี่ย ท่านที่ทำงานเป็นพวก ขายของออนไลน์ ทำงาน ถ้าหากท่านน่ะทำงานที่จะต้องใช้พวกคอมพิวเตอร์ งานที่ต้องใช้พวกคอมพิวเตอร์อ่ะ เช่นแบบ พวกเล่นหุ้น งานของท่านเนี่ย ถือว่าราบรื่นดี แล้วก็ ท่านก็จะได้เงินน่ะ จากการเนี่ยแหละ ได้เงินจากอินเทอร์เน็ต ได้เงินจากมือถือ ได้เงินจากอินเทอร์เน็ตนะ ได้เงินจากมือถือ ได้เงินจากอินเทอร์เน็ต อาจจะมีช่วงเวลาดีๆ เกิดขึ้นในช่วงที่เป็นการกักตัว ในช่วงที่ต้องกักตัวอยู่กับบ้านเนี่ย มันก็จะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้น ในเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2564 เนี่ย ควรทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรมากๆ ท่านจะได้เจอคู่อริจากอดีตชาติ ยังไม่ควรเดินทางไกลในครั้งนี้ ในเดือนมิถุนายนน่ะจะมีรายจ่ายที่คาดไม่ถึง ท่านจะรู้สึกโมโหโทโสรู้สึกโกรธ และคุมแค้นกับคนรอบข้าง ชาวราศีมีนกับชาวลัคนามีนเนี่ย มีเกณฑ์จะได้ไปงานศพคนที่รู้จักด้วยนะ มีดวงจะได้ไปงานศพคนที่รู้จัก หากท่านทำอะไรที่มันผิดกฎหมายเนี่ย หากท่านทำอะไรที่มันผิดกฎหมายก็จะโดนล่าแม่มดนะ โดนจับได้ ในเดือนมิถุนายนเนี่ย ในเดือนมิถุนายนเนี้ย คือท่านน่ะจะได้บุกเบิกงานใหม่ๆ งานที่ท่านในงานที่ท่านทำเนี่ย ในส่วนงานที่ท่านทำเนี่ย จะมีโอกาสได้บุกเบิกงานใหม่ๆ ซึ่งเป็นงานที่ทำแล้วอ่ะ มันจะต่อยอดให้รวยได้อนาคต เช่นแบบว่า ท่านน่ะไม่เคยขายหมูปิ้งเลย แต่ทีเนี้ยท่านน่ะลองหัดทำหมูปิ้งนมสดขาย แล้วมันก็ขายดี แล้วไอ้งานตัวเนี้ยมันอาจจะต่อยอดกลายเป็นหมูปิ้งนมสด เจ๊แมวสาขา1 2 3 4หรืออะไรก็ตามเนี่ย มันจะมีการต่อยอดทางธุรกิจ เหมือนท่านมีดวงอะที่ว่าเนี่ย ก็จะเกี่ยวกับว่าการไปโรงพยาบาลไปต่อคิวตรวจโรคโควิด การไปโรงพยาบาลขอคิวฉีดยา เนี่ย จะมีเรื่องตรงนี้ขึ้น แต่ว่า เรามองว่าชะตาชีวิตของท่านในช่วงเดือนมิถุนายนท่านก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะ มีการนัดเจอเพื่อน จะได้ แบบว่า จะได้นัดเจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว บางครั้งท่านก็เป็นคนสองบุคลิกนะ บางครั้งอ่ะก็เป็นคนที่เหมือนคนเป็นโรคไบโพล่า เหมือนคนเป็นโรคไบโพล่า อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเร็ว เดี๋ยวอารมณ์ดี เดี๋ยวก็อารมณ์ร้ายอะไรแบบนี้ จะมีคนน่ะมาขอความช่วยเหลือท่านและนำผลประโยชน์ งานด้านคอมพิวเตอร์ประสบความสำเร็จ จะเป็นช่วงที่ท่านสนใจเกี่ยวกับเรื่องคาถาอาคม การเรียนต่อ มีดวงเรียนต่อค่ะ ชาวราศีมีนกับชาวลัคนามีนในเดือนมิถุนายนเนี่ยก็มีดวงเกี่ยวกับการเรียนต่อเข้ามานะ และตัวท่านเองก็ มีคนให้ความศรัทธา มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ มีคนเชื่อถือเยอะ จะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ จะมีปัญหาทางด้านคดีความ ท่านจะเดือดร้อนเพราะคนที่อายุน้อยกว่าท่านน่ะ คนที่อายุน้อยกว่าท่านเนี่ย เขาจะเอาเรื่องเดือดร้อนมาให้นะ คนที่อายุน้อยกว่าท่านเนี่ย เขาจะเอาเรื่องเดือดร้อนมาให้ ในเดือนมิถุนายนเนี่ย ท่านจะเข้าไปเกี่ยวพันกับสถานการณ์ที่มันเลวร้าย จะเกี่ยวกับคุกตาราง ท่านจะรู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้าง รู้สึกเหงา รู้สึกเหมือนอ้างว้าง รู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้ง รู้สึกฉันเหงา ฉันเปล่าเปลี่ยวใจ ท่านรู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกเหงา ในด้านการเงินเนี่ย จะถูกฉ้อโกงเงิน หรือจะมีคนน่ะมาเอาเปรียบท่านทางด้านการเงิน ในด้านความรักเนี่ยไม่ค่อยจะสมหวังเท่าไหร่ ไม่สมหวังในเรื่องความรักนะคะ มีความทุกข์ คนที่แต่งงานแล้วมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้ลูกสาวค่ะ สำหรับท่านที่มีสามี ท่านที่แต่งงานแล้ว ท่านที่มีสามีแล้ว ท่านที่มีแฟนแล้ว แล้วก็ไม่ได้กินยาคุม ท่านที่ยังเป็นนักศึกษาอยู่อ่ะ แล้วไม่ได้กินยาคุมอ่ะ ก็จะมีโอกาสตั้งครรภ์ได้ลูกสาว ในเดือนมิถุนายนเนี้ย จริงๆเป็นเดือนที่ว่าท่านน่ะ ไม่ได้เก็บตัวอยู่กับบ้านแล้วนะ เพราะว่าท่านมีเกณฑ์ที่จะนัดเจอ จะมีการในเดือนมิถุนายนเนี้ย ตัวท่านเนี่ยจะมีการไปหาเพื่อน ท่านน่ะจะนัดเจอไปหาเพื่อนที่บ้าน จะมีงานแบบ ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ ปาร์ตี้กินแห้ว อะไรประมาณเนี้ย ปาร์ตี้กินแห้ว ฉลองแห่งความขึ้นคานและความโสด คุณก็จะมีความสุขอยู่กับเพื่อนๆนะ มีเกณฑ์ได้ลูกสาวนะ ท่านที่แต่งงานแล้วหรือยังไม่ได้แต่งเนี่ย มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้ลูกสาว ท่านเป็นคนมีเสน่ห์ สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ย ท่านจะเจอคนที่เหมาะสมที่ท่านจะคบหาดูใจเป็นแฟนเป็นคนรัก คนคนนี้เขาจะเป็นคนเงียบๆแต่อ่อนโยน เป็นผู้ชายที่ คุยไม่เก่ง แต่ทำงานเก่ง เป็นผู้ชายที่พูดน้อย ต่อยหนักหรืออะไรประมาณเนี้ย เป็นคนที่ท่านน่ะเหมาะสมจะคบหาเป็นแฟนด้วย ในเดือนมิถุนายนเนี่ย อย่าเพิ่งย้ายที่อยู่ อย่าเพิ่งย้ายงาน อย่าย้ายที่อยู่ อย่าย้ายงาน ในด้านการเงินเนี่ยเป็นช่วงเวลาของการใช้เงินแบบประหยัด ควรจะรู้จักการสะสมการประหยัด ท่านต้องในเดือนมิถุนายนเนี่ย ท่านจะต้องเรียนรู้คำว่าการประหยัด การอดออม คนที่มีแฟนแล้วเนี่ยจะรู้สึกอ้างว้าง สำหรับคนโสดเนี่ยจะมีคนดีๆมารักมาชอบ แต่ควรจะอดทนรอดูพัฒนาการไปก่อน ผู้ชายที่ท่านจะไปตกหลุมรักในเดือนมิถุนายนนี้ คนคนนี้เป็นผู้ชายที่รูปหล่อ เป็นผู้ชายที่รูปหล่อหน้าตาดี และก็มีคู่แข่งทางความรักหลายคน ในเดือนมิถุนายนเนี่ยจะเป็นเดือนที่มีอนาคตสดใส ท่านจะหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำ มีโอกาสที่จะชนะในการพนัน มีโอกาสถูกหวย ท่านจะได้มิตรอุปถัมภ์ธุรกิจของท่านก็จะเจริญรุ่งเรืองดี ในเดือนมิถุนายนเนี่ยสิ่งที่ท่านควรรู้ก็คือ สภาพอากาศรุนแรงและมีเกณฑ์จะเกิดแผ่นดินไหว ในเดือนมิถุนายนให้ระวังภัย ให้ระวังภัยจากแผ่นดินไหว สภาพอากาศจะรุนแรง ท่านเล่นพนันได้ สามารถหาเงินได้ สามารถหาเงินก้นถุงได้ สามารถเล่นพนันได้ แต่ให้ระวังภัยธรรมชาติ ให้ระวังแผ่นดินไหว ให้ระวังพายุเข้าน้ำท่วม ในสายตาเพศตรงข้ามเนี่ย ท่านน่ะเป็นคนที่ซื่อสัตย์จริงใจ เป็นคนที่นุ่มนวลอ่อนโยน และ เพศตรงข้ามเนี่ย จะรู้สึกว่าท่านเนี่ยเป็นคนที่แบบ จริงใจนะคะ ในสายตาเพศตรงข้ามเนี่ยท่านเป็นคนที่มีความจริงใจ ทีนี้เราจะมาดูไพ่ชุดนี้กันต่อนะคะ ในเดือนมิถุนายนเนี้ยนะ เป็นเดือนที่ว่าท่านอ่ะจะช่วยคนโดยการแบ่งแบบ ทำบุญ กระรอกตัวข้างบนน่ะมันหาอาหารไม่ได้ มันหาอาหารไม่ได้ กระรอกตัวข้างล่างมันก็จะแบ่งอาหารให้เพื่อนแบบว่า ไฟดับอีก คุณก็จะมีความ แบบคือคุณจะมีความคิดอยากจะช่วยสังคมประมาณนั้นน่ะ ในเดือนมิถุนายนมันเหมือน คุณจะมีความคิดอยากจะช่วยสังคมอ่ะ อยากจะ ตัวคุณรู้ตัวนะว่าคุณลำบาก แต่ใจคุณน่ะอยากช่วยสังคม คุณอยากจะช่วยเพื่อนมนุษย์ อยากทำบุญ อยากทำบุญช่วยวัด ตอนนี้วัดในต่างจังหวัดน่ะหลายแห่งอ่ะที่ว่ามีตุนเสบียงพวกข้าวสารอาหารแห้งไว้อ่ะเยอะ ก็มีคนน่ะ คนจนๆที่ตกงาน คนจนๆที่ไม่มีกิน คนจนที่ตกงาน คนจนที่ไม่มีกินก็ แบ่งปันนะคะ มีการแบ่งปันอาหาร พิมรี่พาย มดดำ เขาจะแจกของออนไลน์อ่ะ เหมือนกับว่ากล่องกำลังใจ เหมือนกับว่าคนที่แบบตกงานไม่มีเงินเนี่ย ก็ติดต่อขอกล่องกำลังใจได้ เขาก็จะส่งในกล่องมีอะไรไม่รู้เหมือนกัน แต่รู้สึกจะเป็นพวกอาหารแห้ง พวกแมส พวกนมผงอะไรประมาณนี้ เขาเรียกว่ากล่องกำลังใจนะคะ ในเดือนมิถุนายนเนี่ย ท่านจะมีความสุข เนี่ยนะคะ happy ค่ะ Dare to be happy ก็จะมีความสุข คนมันจะมีความสุข นะ คนมันจะมีความสุข แต่บางคนก็กินแห้วนะ บางคนก็กินแห้วอ่ะ บางคนก็สมหวังในความรัก แต่บางคนนี่ก็ แฟนทิ้ง See the light แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะคะ See the light ก็คือเห็นไหม See the light เห็นแสงสว่างนั้นไหม แสงสว่างอันนั้นก็คือวิธีที่คุณจะค้นพบในการแก้ปัญหาในอนาคตนั่นเอง ในอนาคตเนี่ยคุณจะค้นพบวิธีในการแก้ปัญหาชีวิต จะได้ค้นพบนะจ๊ะ Celebrate you คุณเป็นคนสวย คุณเป็นคนมีเสน่ห์ คุณจะมีความสุข ยิ่งสวยก็ยิ่งสวย ยิ่งสวยก็ยิ่งรวย ยิ่งสวยสวยสวยค่ะ นี่คือพระนางมารีอังตัวเนตผู้หญิงที่รวยและสวยมาก คุณเป็นดาวเด่นในงานปาร์ตี้ คุณเป็นคนน่ารัก คุณเป็นคนมีเสน่ห์ สิ่งนี้ทำให้หลายๆคนนะอิจฉาคุณ แล้วคุณก็เป็นคนร้องเพลงเก่งด้วย คุณจะรู้สึกมีความสุข คุณจะรู้สึกมีความสุขขึ้น เมื่อคุณได้ร้องเพลง ได้ไป singing ได้ไปคาราโอเกะ Start new start up new ก็คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ มันถึงวัฏจักรของผีเสื้อ ผีเสื้อมันมีวัฏจักรของมัน เมื่อมันสิ้นสุดวัฏจักรของการเป็นหนอนตัวอ้วน เมื่อมันเป็นหนอนตัวอ้วน มันก็จะเข้าสู่ระยะของดักแด้ พอเข้าสู่ระยะของดักแด้ หลังจากระยะดักแด้ มันก็จะเข้าสู่ระยะของการเป็นผีเสื้อ จากหนอนเป็นดักแด้แล้วก็เป็นผีเสื้อ นี่คือวัฏจักรของคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตของคุณน่ะ มันจะมีช่วงหนึ่งอะที่ลำบาก ก่อนหน้านี้คุณเหมือนหนอนตัวอ้วน แล้วก็พอถึงช่วงโควิดเนี่ย มันไม่มีอะไรจะกิน แล้วก็ต้องอยู่ ไม่มีอะไรจะกิน แล้วก็ต้องอยู่แต่ในบ้าน มันก็เหมือนหนอน มันเหมือนหนอนที่แปลงร่างอยู่ในดักแด้ เหมือนหนอนอะที่กำลังจะแปลงร่าง ก่อนจะมันจะแปลงร่างเป็นผีเสื้อ หนอนอะมันจะต้องอยู่ในรังดักแด้เพื่อแปลงร่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตของคุณน่ะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณน่ะจะได้แบบรีแลกซ์ได้พักงาน ได้ตกงาน <laughs> ได้พักงานแล้วก็ได้ตกงานนั่นเอง ทีนี้เราจะมาดูดวงของท่านด้วยไพ่ที่เอ๋ยังจำความหมายของไพ่ได้ไม่หมดค่ะ เราจะมาดูดวงกันด้วยไพ่ชุด The Power of Love เป็นบัตรคำพูดนะคะ เป็นบัตรคำพูด หมอดูเก่งๆใน YouTube หมอดูเก่งๆใน YouTube หลายคนก็จะทำเป็นพวกบัตรคำพูดดูดวงนะคะ หลายคน แต่ของเอ๋ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจค่ะ ซื้อเลย Evolution นะคะ Evolution บังเอิญแปลออกค่ะ Evolution แปลว่าวิวัฒนาการ การพัฒนาตัวเอง ในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ย ท่านจะได้วิวัฒนาการ วิวัฒนาการนะ หากมนุษยชาติไร้ซึ่งการวิวัฒนาการ มนุษยชาติก็จะสูญพันธุ์ไปนานแล้วเหมือนพวกไดโนเสาร์ ในเดือนมิถุนายนเนี่ยท่านจะได้วิวัฒนาการตัวเองนะคะ วิวัฒนาการตัวเอง เพเทียนนะคะ ความเจ็บปวด You are able to let the universal energy of transformation move according to its own loving rhythm ความเจ็บปวดนี้มัน จักรวาลน่ะ จักรวาลพลังงานของจักรวาลน่ะ พลังงานของอันยิ่งใหญ่ของจักรวาลรับรู้ความเจ็บปวดของคุณ และมันช่วย transformation ความเจ็บปวดนี้จะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม และสิ่งนี้จะทำให้คุณเนี่ยได้สมหวังในความรัก ในอนาคตนะคะ ดูอีกใบนะ Individuality. You leave your unclear stamp of love on everything you do. คุณสามารถทำสิ่งที่คุณปรารถนาให้เป็นจริงได้ แต่สิ่งนั้นก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของ ความจริงด้วย <laughs> คือคุณสามารถทำสิ่งที่คุณต้องการให้เป็นจริงได้ แต่มันก็อยู่บนพื้นฐานของ ความ อยู่บนพื้นฐานของความจริงเนี่ยแหละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านค่ะ ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็ให้ ไลน์มานะคะ ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็ ไลน์มาค่ะ แล้วเดี๋ยวจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ให้ กดไปดูที่ใต้คลิป แล้วก็ท่านใดที่เข้ามาดูดวงในคลิปนี้เนี่ยนะ ก็ขอความกรุณาช่วยกด Subscribe แล้วก็กดที่รูปกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆค่ะ